พี่อยู่ไหนอ่ะ
มันฉลาดมันมันรู้มันเล่นเป็น
รู้พี่ลอยพี่ไม่ต้องไปพูดอะไรกับตีนะพี่ไม่ต้องไปพูดอะไรกับ
เออ ไม่ไม่ไอไอไอใครใครด่าไอใครด่าตุ๊ดอะกูบอกกันนะมึงระวังนะมึงระวังโดนไปนะ
ไอ้เหี้ยมีใคร
เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรกันน้องเป็นอะไรกันครับ
มันมันมันเปิดแล้วนะมันเปิดแล้ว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 
มาดิมาดิมาดิมันแทง
มาเล่นนะ
มาดิมาดิมาดิมารวมแลนโกดิมารวมแลนโกดิแลนแดงอ่ะมาดิแลนประเทศ
แลนแดงแลนแดง
ครับได้ครับ
ยกล้อยกล้อยกล้อ
เฮ้ยน้องเดี๋ยวพี่จะมาช่วยด้วย
ออกไปหาพี่เจ
ไอสองจุดศูนย์ไดมอนเฮดใครที่รู้ตัวว่ามึงยังไม่เข้านะ ไอเนี่ยทั้งหลายเนี่ย มาช่วยเพื่อนให้ไวเลยนะไอ้เหี้ยมันมี story ไอสัตว์หนีก่อนไอสัตว์กูต้องอยู่ที่หลักไอ้เหี้ยไปช่วยไม่ได้ไม่เอาเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวเข้าที่หลักไม่ทันไอสัตว์เดี๋ยวมีปัญหา สู้ไปว่ะสู้ไหวน้องไหวน้องสู้เออมันเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยไอเบลสองจุดศูนย์น้องเราโดนเปิดๆเออไอ้เหี้ย
เอาดี
ไม่น้องเป็นคนไปเปิดเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้มันกูเข้าวอลไปมันบอกว่าเนี่ย
ไม่น้องมึงไปเปิดเขาเนี่ยกูดูอยู่น่ะ
ก็นั่นแหละก็มันจะเปิดกันอยู่แล้วไง
ไม่เนี่ยน้องมึงน้องมึงกลืน
แก๊งโกดแก๊งโกดแก๊ง
แก๊ง
กิงกองแก้วชิบหายเลยเอามันมันมันได้ใช่ไหมมันรอดใช่ไหม
เออมาหามาหา
สวยสวย
มาถึงโกดอะฮะ
ห้าว
เอาดี
เฮ้ยไอ้เด็กคนนี้แววดี
ช่องไหนวะมึงดูช่องไหน
ลาเลนอ่ะไอ้ที่ลาเลนมีบัตร วี ไอ พี ระดับสนุนเติร์ฟ
ไหนวะ
ตอนนี้อยู่ยาว
ดูช่องไหนอ่ะใต้เทียนดิ
ไอ้นี่ไอ้นี่ต้องได้ไปต่อ
ขอใต้เทียนหน่อย
นี่เมื่อกี้เปิดกระเป๋ามาเสีย วี ไอ พี เลย
มึ
งมึงเอาเฮ้ยจับแข็งนะ
เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
มึงเอาเพื่อนด้วยมึงอยากให้เพื่อนหายดิ
โกดจริงไหมเนี่ยแก๊งแก๊งไหนนะโกดแก๊งมันสีแดงไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ยกล้อ
อ้าว
เอาเปิดอ่ะเปิดยกล้อเลย
อ้าวเย็ดแม่
มึงยื้อเพื่อนไว้มึงยื้อเพื่อนไว้ไอ้ปากกระหลามไปมันแทงกันนานขนาด
ก็มันปากฉลามสี
มึงอย่าเพิ่งโหดนะเพื่อนมึงเอาให้ชนะก่อน
ไอ้เราเล่นโหดเลยนะเล่นโหด
อย่าให้เพื่อนหายนะเว้ยมึงอย่าเมื่อกี้เติม วี ไอ พี ด้วย
ไอ้เหี้ยเหลือเหลือเก้าคนไอ้สัตว์
มึงหาเพื่อนอันนี้มีโอกาสได้ขึ้นเมืองหลักเพราะว่าเติมเติมตลอด
มีทรงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฝีมือหรอกเพื่อน
อันนี้ยกแน่เลย
เออแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรกับไอ้ยกอ่ะเนี่ยมันบอกว่าโกดแก๊งไม่ใช่เหรอวะ
ไม่มันบอกว่าแรงโก
เออ
ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้เหี้ยมันไม่มีปัญหากับยกล้อแล้วไอ้บอส
โอ้ตายแล้วไอ้นี่งกของ
โอ้กลัวพวกเนี้ยได้ตีกับมันแน่อย่างเงี้ย
โดนด่าฟรี
ไอ้เหี้ยไปหากับยกล้อเหรอ
ว้าวได้เล่นเลย
เว้ยพี่มีไม้ให้พี่ไปช่วยไหม
มันพูดว่าโว้ได้เล่นแล้วเว้ยเออดีน้อง โว้ได้เล่นแล้วเว้ยกูคุยที่กูคุยไว้มันไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอน้อง
นี่แหละแต่มันเฮด
โอ้โหเอาเพจเล่นนอกกรอบสุดยอด
นี่แหละนี่แหละ
แม่
ไอ้บอสอันนี้ถูกต้องไหม
มันมันเปิดที่
ถูกกระทำถูกแล้ว
เองอนุญาตมาทำไหม
เออได้ก็นั่นแหละบอสก็นั่นแหละพรุ่งนี้เล่นกับมันเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเวลาเนี่ยพรุ่งนี้ บอกง่าย
มันติ่มเลยมันรอเพื่อนเพื่อนมาปั๊บมันเปิดปุ๊บอะ
บอสอนุญาตแล้วทำได้
ๆสุดยอดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเราสั่งไม่ไม่บอกไม่ใช่เหรอวะ
ไม่แล้วพวกไอ้วิลลี่มันไปเอารถใหม่มาจากไหนวะ
เติมเติม
มันเปิดได้เหรอ
อืม
พี่คิมเติมไปเป็นแสนจะไม่ได้เลย
ได้ได้หนุกอยู่ได้อยู่แต่ว่าวัน
ได้ยากอะดิ
มันมาได้กี่กล่องไอ้เบล
ฮะ
ได้กี่กล่อง
น่าจะ
ยี่สิบกล่อง
ห้าทุ่ม
อ๋อ
น่าจะได้เล่นติดเยอะ
มันมันเปิดแบบสิบลูกอะนะ
น่าจะใช่มั้งไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอะ
ไม่เมื่อกี้
กล่องแล้วไม่ได้รถกี่คัน
คันเดียว
เหมือนเห็นได้ยินเสียงแบบแบบอยู่
คันเดียวคันละสองร้อยห้าสิบล้านไอ้ตั้มไปซื้อดิ
เตียบ
โอ้สองร้อยห้าสิบล้านกูถามจริงคุ้มตรงไหนวะรถรถอย่างนั้นอะสองร้อยห้าสิบล้านนะห้าสิบล้านอะพอเข้าใจได้อยู่
เออเห็นไหมล่ะ
สองร้อยห้าสิบล้านมันก็ไปซื้อเอาไอ้เหี้ย
สองร้อยสิบล้านพี่ตั้มไปลงโป๊กด้วย
อุ้ยมาเว้ยมาเว้ย
ใช่ตั้ม
อุ้ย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 
เย็ดเหี้ยเย็ดเหี้ย
โอ้งานหูดับ
มันมีไม้อะวะกลัวว่ะถ้ามันมีไม้แล้วสวย
ไม่มีผลหรอวะใช่ไหมพี่
บอสพี่พี่มีไม้
ตัวเดียวไม้ตัวเดียวไม่ได้ทำอะไรเราได้บอส มึงคิดดูตอนที่กูกับมึงยืนยัดมันอะ
ไม่มันรีว่ะมันรีว่ะรีกรุ๊ปว่ะรีกรุ๊ปว่ะ
บอสกูมีไม้
แล้วถ้ารีแล้วกลับมาชนะพี่บูมมาช่วยหน่อยดิ
ได้พี่มีไม้เดี๋ยวพี่ลงเลย เมื่อวานพี่ไปฟาร์มอยู่ได้ไม้แล้ว
ฟาร์มมันเดียวได้ไม้เลยเหรอ
เอากี่แพ็คอะ
เพื่อนเราอยู่ไหนอ่ะมันเอาเพื่อนเราไปกักไว้ไหนวะ
ของก็จักก็ยังไม่มีเลย
มันก็ไม่มีเหมือนเรา หาเพื่อน
มันมากักเนมันเออวะ
แต่คนที่ลาเลนดูแล้วมีแวว มาเติม
มันมันมันเอาศพมากักตามแบบห้วย
วี ไอ พี คืออะไรวะพี่
เขาเขาเพิ่งเปิดเติมอ่ะไอ้นี่เติมแล้วแสดงว่ารักประเทศจริง
วี ไอ พี อะไรมันคือทำอะไรได้
กูรู้มั้ง
เอาแล้วดูตรงไหนว่ามันเติม
โอ้ยน้องไม่ดูอัปเดตเลยประเทศดีๆเขาอัปเดตอ่ะ
ไม่แล้วมันรู้ได้ไงว่ามันเติม วี ไอ พี
ก็มันเปิดกระเป๋าในตัวแล้วมันมีของ
อ๋อ
เขาใส่ใจบ้างดีเนี่ยเขาขายวันที่สิบหกเนี่ย
เปิดขายแล้ววันเนี้ย
ราคาเท่าไหร่ครับ
มีสี่เก้าเก้าพันสองเก้าเก้ามั้งรู้สึก
อย่าไปซื้อเลย
เอ้าใครพูดงั้นอ่ะ
ซื้อนอกเลยอ่ะ
หลายเดือนเพื่อนไม่ได้วันเดียว
แต่สี่เก้าเก้าน่าจะได้หลาย เอ็ม นะบอส
คือ weapon box อ๋อ
โอ้โห
แค่เนี้ยนะ
เกิดอยู่เพื่อนเกิดเพื่อนเกิดเพื่อนเกิด
วี ไอ พี การ์ดสามสิบเดย์เอาไปทำเหี้ยอะไร
พี่มันมีของฟาร์มฟรีด้วยน้อง
ตามจกปูนเหมือนเดิมดีกว่าอีก
ไม่รู้ระบบอ่ะมันมีมันมีกดฟรีกดเขาเรียกว่าอะไรนะกดแล้วได้ของทุกวันแบบเหมือนฟาร์มให้อ่ะ
แต่หาเองก็ได้ป่ะบอส
เออ
เออดีแล้วมึงก็จกมึงก็มึงก็ไปจกแล้วกันอ่ะแล้วแต่มึงอ่ะ
กินข้าวได้กี่มื้อเนี่ย
เอาตังค์ไปซื้อพวกแมคโดนัลด์มากิน
เฮ้ยมึงยัง
ไฟฟ้า
เฮ้ยกลับมาลูปสู้กันได้อยู่เนี่ยไอ้เหี้ยสิบคนแล้ว
สวยสวยจากนู่นเลยหนองฟ้าเลย
เออ สวยเดมอนเฮดอย่าให้เสียดิ
รีได้รีได้รีได้เพื่อนกลับมาแล้วเพื่อนกลับมาแล้วรีได้
โอ้สวยอีโม เออมึงเก่งมึงเก่งมึงเก่งนี่ว่ะ
เรียบร้อยเยอะๆ
สวยแล้วกูบอกเลยนะไม่ปากปากฉลามที่แบบแรงๆไม่อยู่อีกห้าคนนะถ้าถ้าเราอยู่จินอยู่ซวยอ่ะพวกเนี้ยน่ะซวยไหมบอส
โอ้พัง
จริงไหมเพราะว่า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 แก๊งเราอ่ะที่อยู่มันคือปากฉลามแบบปาก damage สิบอ่ะ
เฮ้ยนี่มี skin ด้วยเหรอหรือเขาแจกอ่ะ
แต่นี้แจกแจก
เฮ้ย
โอ้โดยเวลาโดนยัดอย่างนี้คือไม่มีใครสอนมาหรอว่าต้องเล่นไงอ่ะ
มันไม่โดดมันไม่อะไรวะ
เอออะไรผมโดนหนองฟานมันกักอยู่แต่ข้างล่างเนี่ย
อันนี้เซนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ
ดูที่เลขไอดีอะไรเดี๋ยวรีไวให้ไอ้บอสอนุญาตให้พี่ชูไหม
อนุญาต
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่รีไวแบบ
เอาแล้วตัวสั่งมาแล้วตัวสั่ง
ไม่พี่ตั้มแล้วทำไมพี่ต้องเล่นเจ็ดไฟด้วยครับ นานไปเปล่า
ยังว่างอ่ะ
เออ
ไม่แล้วพอพอจะเล่นพอเล่นกับคู่สูสีเย็ดแม่เดี๋ยวบอกหาซ้อมก็เนี่ยก็เล่นมันไปเจ็ดไฟแค่เจ็ดไฟสองไฟเพิ่มมันจะยากไรก็เล่นไปว่ะ
ไปแข่ง
เออ
มีนัดกับพี่วู
เมื่อกี้พี่วูโทรมาบอกภูมิบอสเมื่อไหร่
วูไหนวะวูไหนวะวูดู
วูติงวูติง
อีเหี้ย
พี่ลาพี่ลาพี่ลา
เขาโทรมาถามมาเมื่อไหร่จะจบอ่ะ
เออ
ทีมทีมชาติรอซ้อมอยู่พวกธนวัฒน์อะไรพวกนั้นพวกไอ้ที่เขาไปแข่งทีมชาติอ่ะเขาเรียกตัวหลายรอบแล้ว
พวกดักแมนพวกพี่เป็ดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บอกมันเป็นมือปืนรับจ้างที่เล่นฟีฟ่า
ผมเจอมันนานผมไม่โบร
อีดอกนั่นคงไม่เท่าไหร่ในงานเธอเท่าไหร่
ในงานเธอคงไม่ทน
วันนี้มีคนจะร้อง
ไม่แล้วปลดได้ปลดยัง
ไอ้ตั้มวันนี้มีคนมีคนน้ำตาไหล
ไม่จินแล้วเพื่อนเพื่อนโดนตีสองจุดศูนย์รู้ป่ะน้องโดนกระทืบอยู่โดนพวกยกล้อกระทืบอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่ช่วยมึงไปช่วยมันมั่งดิ
ไอ้บอส ไอ้บอสจริงไหมที่มันบอกว่าถ้าตาตาทางกูปลดกูปล่อยตั้มเลยแหละ
กูรู้ละรู้รู้ละมัน
ตอนไหนพูดตอนไหน
ไม่มึงมึงจะปล่อยใช่ป่ะอ่ะกูถามแค่นี้เลย
ไม่ได้ปล่อย
ไอ้เหี้ยแล้วถ้ามึงไม่เข้าไปช่วยน้องมัน
มันบอก
ไม่รู้
มันบอกกู
ไอ้เหี้ยแล้วเอาแล้ว
ใครจะขึ้นไหม
ไอ้เหี้ยก็กูก็บอกอยู่เนี่ยว่าว่ามันโดนแล้วถ้ามึงไม่เข้าไปช่วยน้องอ่ะ
ลีลีลีเกิดหมดเกิดหมด
มึงเข้าไปช่วยมันดิ
เฮ้ยผมกำลังเข้าใจเย็น
ไอ้เหี้ยมันโดนเนี่ย
เกิดหมดเกิดหมดเกิดหมดพี่ตั้มเกิดหมดโอ้แม่งอย่างเยอะเลยไอ้เหี้ย
จุดสวยเอาไปหนึ่งติ๊ก
กูกูกูบอกไปแล้วไอ้จินอ่ะกูบอกแล้วไม่ไม่เล่นไม่พูดกับไอ้ตั้มไปตรงๆบอกกูกูทิ้งเลยแหละกูทิ้งเลยแหละ
โอ้โห
ตอนใดวะ
กูฟรี
เออแม่งยังไม่เข้าเลย
แม่งด่าเต็มระบบด่าเย็ดด่าตุ๊ดด่าเฮียอะไรไปมั่วไปหมดเลย มึงก็
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้กูได้ยินอ่ะไม่รู้ทั้งแก๊งมันทั้งแก๊งเราอ่ะกูเห็น
ถ้า
กำลังไปกำลังไป
การจะด่าคุณนะไอ้จริง
ฮะแป๊บนึงนะกูได้ยินเสียงคุ้น
กำลังไปกำลังไปมึงมึงเล่นกันไปกูไม่ได้เล่นกันไปกู
ๆเฮ้ยไอเปีย ไอเปียไอเปีย ไอเหี้ยไอเหี้ยเปียก
หาเพื่อนดิมาหาเพื่อนดิ
ไอเปียก
กากเลยเหี้ยพวกเรายังไม่ตายเลย
อันนี้เขาเรียกว่ารักแก๊งจริง
ไอสัตว์นี่แม่ง
ตรงถนนนะมึงมึงมากักไกลๆดิตรงโลก
เยี่ยมมี story สองเมืองเหนื่อย
มึงทำมาแล้วไอ้เหี้ยเปียก กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วไอเปียกมาด้วยสวยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน มึงเอาเพื่อนไปไหนอ่ะน้อง
มึงเล่นไปเลยกูกักให้
ศพมันตื่นครับ อันนี้ต้องแก้ไหมบอส
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนตายต้องปล่อยศพ auto นะอันเนี้ย
มึงรู้เรื่องไหมเนี่ย เฮ้ยมึงเอาศพเพื่อนไปไหน
ไม่ก็มันติดมือกับศพเขาไอ้ควาย
แล้วมันไม่ไม่ไปหาเพื่อนดิ
มึงดมศพมึงดิเพื่อนเรานอน
ไกลเออนึกว่าแม่งไม่รู้ความ
เฮ้ยนี่ไอ้นี่ฉลาดไอ้นี่ฉลาด
เพื่อนเราอะ
จดไว้ตัวนี้เติม วี ไอ พี
ไม่ต้องมา
ไอ้ที่นี่คาแต่ตัวเติม วี พี ไหมเนี่ย
เหี้ยเสียงตะเปียกมาคือแบบมีหวังแต่ละมีพอมีพลังอ่ะเอาง่ายคือมีพลังอ่ะ
ไอ้จีนแล้วมึงเข้ายังอ่ะ
ผมกำลังเข้า
ไม่เออ
ผมไม่รู้ ผมนอนอยู่ไอ้เหี้ย
คุย
มันไม่ใส่ใจอ่ะมันไม่เข้ามาทางรันแก๊งอ่ะมึงก็ดูแล้วกันว่าที่กูพูดอ่ะมันถูกไหม
เฮียเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเฮียแม่งยิโอ้ยเก่งเก่งเก่งสวยสวย
พี่ตั้มดู stream พี่ยกดิ
สวยไหนอะส่งมาให้หน่อยดิ แม่งใช้ได้ว่ะ
มันด่า
กูขอนะมึงอย่าบัฟหลุดนะกู
เออ
คนนั้นตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วนะมึง
ไหนตรงไหนก็มาตรงไหนก็มา
บัฟหลุดไม่โง่จริง
ขอด่าฟรีได้ป่ะขอด่าฟรีได้ป่ะชนะ ลาไงลาไงลาไงเหี้ยแม่งเลย
ไอ้มึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกเราไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยอะไรไอ้กระจอกไอ้ควายไอ้เหี้ยระเบิดกูไอ้เหี้ยสมเพชไอ้เหี้ยแก๊งกากไอ้ควาย
ได้ได้ได้
ให้ตัวเฉยๆถามเฉยๆเผื่อคนขาด
ได้ได้ได้
ตรงไหนวะจะตายส้นตีน
แรงคุยเยอะกว่ามึงอีกตอนนี้
กูซิเวอร์แล้วน้องซิเวอร์สามแล้ว
คือว่าถามเหมือนกัน
เออเยอะไรน้อง
เฮ้ยเปียมา
เหี้ยปาก
ตีบ้าร้อนตีบ้าร้อนตีบ้าไอ้สัตว์คุยจ่อไอ้เหี้ยตรงหลักยังไม่อยู่
ตัวหลัง
ตัวกากเลยเหี้ยร้อนตัวกากเลยเหี้ยคนยังกากเลยแกงแม่งไอ้เหี้ย
กากทุกตัวเหี้ยอยากจะเที่ยวเป็นไงแหละสัตว์ก็ไม่เป็นโง่ก็โง่ได้แค่เสียงฝีมือไม่มีเหี้ยกาก
จริงจริงจริงเลยเหี้ย
อย่าเลยสัตว์
มันอยู่ครบเลยนี่หว่านอกเหลือแค่เราอ่ะ
ใช่ก็ใช่ไง
เอา
มีสิบเจ็ดอ่ะ
พูดให้ตัวเองดูแย่อีกเก่งมาเนาะ
ดีดีดีแก๊งรันจัดเลยเหมือนนึกว่า
อยู่ครบอะคือถ้าเกิดเราเข้าไปอะคือเต็มอะเต็มบอลอะ
ไปสภาเลยไปสภาเลย
แล้วเข้าสตาร์มา
มีภาพอยู่มีภาพอยู่
พอถ้าเข้าสตาร์มาเป็นไง
โอ้ เยอะกว่าที่นี่
เฮ้ย
เยอะกว่าสองจุดศูนย์
ไม่เมื่อกี้เรารีปีศาจจัดเลยพี่เปียกพี่ตอนพี่ไม่อยู่อ่ะ
มันจะถือไปไม่ได้นะ ผมไม่แน่ใจ
มันเอาพวกเราไม่ลงไอ้เหี้ยมันปิดไม่ลงตี
เฮ้ย
พวกเราโคตรแข็งเลยไปอ่ะประมาณ
บอกให้มันเปิดกระเป๋าที่กูอยากรู้ไอ้ตั้มมันมันใส่ วี ไอ พี อะไร วี ไอ พี ถ้า วี ไอ พี พันสองมันจะเป็นสีอะไร
ได้ได้
ไปแล้วสดไปเลยสดไปเลย
กูถามว่าเป็นสีอะไรที่
ไม่รู้มันสีมันเหมือนกัน
แข็งเลย
เอากูเห็นมันสีเหลืองๆอ่ะ
อุ้มศพมันดิอุ้มศพมันดิอุ้มศพมันดิอุ้มศพมัน
บอกให้มันเปิดกระเป๋าดิ
เห็นกูเหลือสองตัวเพื่อน
เอาเอาให้ได้ตีพรุ่งนี้นะขอ
พี่บอยเปียกก่อนว่าให้ลาลินเปิดกระเป๋า
ออกมันเอาห้าแสนมัน
มาดูไงว่า วี ไอ พี อะไร
ที่จริงมันยังไม่แทงเว้ย
มึงจะไปอะไรกับพี่พี่มันทั้ง
ห้าแสนไหมขอ
เอาก็จะดูไงว่ารักเติมขนาดไหน
ขอขอ
ถ้ารักมากต้องเติมตัวแพง ถ้ารักน้อยเติมตัวถูก
พี่พี่พี่ศพศพ
ถ้าเปิดมาเป็นตัวพันสองได้ขึ้นเมืองหลัก
บ้านสองศพนะพี่ไม่ซ่อนไม่หลังด้วย
แต่ถ้าเติมสี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็อยู่หนาสองจุดศูนย์
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมือถือ
แล้วถ้าเติมกาชาเป็นหมื่นเลยอ่ะ
โอ้ขึ้นเมืองหลักสบายไม่ไม่ต้องถ้าเติมขึ้นหลักแสนอะดันอาวุธให้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันเคลียร์
เข้าเมืองดิมึงเปิดแล้ว
ไอ้ตั้มขึ้นไม้ขึ้นมีดให้เลย
มีใครเอารถสี่มาปะ
แก๊งอะไรวะ
พี่รถผม
มีภาพมีภาพไอ้พวกนี้อยู่
เนี่ยแบบแล้วมันก็ปิดไม่ได้ด้วยนะไอ้เหี้ยยุครถอ่ะ
แก๊งอะไรวะ
ไม่รู้อะแก๊งอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกระจอกเกินไอ้เหี้ยปิดยังไม่ลงเลยไอ้เหี้ยมาน้อยกว่าไอ้เหี้ยแต่ปิดไม่ลงไอ้กระจอกไอ้เหี้ยเสียว
รถว่างครับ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 
ไป
รถว่างรถว่างหนึ่ง
เหี้ยมาไอ้เหี้ยพวกกูมาไม่เยอะแต่แม่งปิดไม่ลงไอ้เหี้ย
จริงจริงโคตรโหดอ่ะโคตรโหดอ่ะ
เหี้ยอย่างกากเลยยื้อไปยี่สิบนาทีพี่แม่งปิดไม่ลง
ไม่แล้วเจอพวกเขาไปไหนอะ
มาอย่างเยอะ
เอ้ยได้ตีตีตี
ดีดีคุยงานคุยงานอะไรเลยเหรอ
ตีพรุ่งนี้สักประมาณสองทุ่มได้ปะ
โอเคพี่ผมลองตีไม้ว่าจะติดไหมวันเนี้ย
เออวันนี้อยากตีไม้เลยว่ะเจออย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปคุย story วันนี้เลยไหมครับ
คุยเลยต้องคุยเลย
ควยเอ้ยแม่ด่าเลยว่ะ
มารีบมาสภารีบมารีบรีบมาสภารีบมาสภาเร็วเร็วเร็ว
แม่ด่ากับมันแม่ผมด่าเลยตอน
เมื่อกี้มันบอกว่าที่มาคอไฟอะแม่มาด่าพี่ภูมิ
ไอ้
เนี่ย
คนที่ลาเลนนะ
ไม่รู้เออ
ด่าว่ะพี่ควยเอ้ย
อารมณ์ค้างอารมณ์ค้าง
ออกมายังไม่ถึงสิบวิเลยแม่งเปิด
ไอเรนจีแม่งอารมณ์ค้างว่ะ
กากเลยเหี้ยแก๊งอะไรยกล้อเจอยกเลี้ยงไอ้น้อง
มันก็ไม่กล้าเปิดนะเฮียต้องรอเขาหันหลังอะกูงงเลยอะ
แล้วใครมันขับรถวะเนี่ย
เล่นมาเยี่ยมยื้อไปโคตรนานแก๊งนี้โคตรกากเลยผมเล่นมาเนี่ยโคตรกากเลยนะตั้งแต่ผมเล่นมา
ถือว่าเด็ก <coughs> เด็กแต่ละคนที่น้องจินน้องวาครับมีไม่ไม่นี่ไม่กึ่ม
ข้าวได้สองสามคนมันยืนถ่ายรูป
ปล่อยศพเขาเลยก็ได้
ไปทิ้งแม่งไว้หน้าสภา
เดี๋ยวต้องไปรอคุยสภาถ้าได้เล่น
ก็
เล่นพรุ่งนี้ผมว่า
ใครที่รัก DMH ก็ฝากตามเด็กหน่อย สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับ มันน่าจะใส่แท็ก DMH กัน
มีปูนอยู่ร้อยถุงอะ
ทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะไปไล่บอกแล้วกัน น่าจะสักใส่แท็ก DMH กัน นะจ๊ะ